สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้นะคะครูแนนมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ ชื่อเกมว่าเงาปริศนาค่ะ จะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เข้าสู่ช่วงเกมเงาผลไม้ปริศนา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่านี่เป็นเงาของผลไม้ชนิดใดคะ เป็นเงาของมังคุดนั่นเองนะคะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ เราไปเล่นข้อต่อไปกันดีกว่า เด็กๆลองสังเกตสิคะว่านี่คือเงาของผลไม้ชนิดใดนะ ครูแนนจับเวลานะคะ มันคือส้มนั่นเองนะคะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ โอ้ นี่เงาของผลไม้ชนิดใดนะ เด็กๆช่วยครูแนนคิดหน่อยสิคะ ครูแนนเริ่มจับเวลานะคะ ว้าว มันคือแตงโมนั่นเอง น่าทานมากเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่านะคะเด็กๆ
เอ๊ะ เงานี้เป็นเงาของผลไม้ชนิดใดนะ เด็กๆช่วยครูแนนดูหน่อยค่ะ
โอ้โห นั่นก็คือสตรอเบอรี่สีแดง น่าทานนี่เอง เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะ นี่คือเงาของผลไม้ชนิดใดนะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ นั่นก็คือกล้วยสีเหลืองน่าทานนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ นี่คือเงาของผลไม้ชนิดใดนะ เด็กๆลองสังเกตกันสิคะ ว้าว มันคือองุ่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่านี่เป็นเงาของผลไม้ชนิดใดนะ ทำไมมีแหลมๆด้านบนด้วย คืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ เอ๊ะคือผลไม้ชนิดใดนะ มีกลมๆสองลูกแบบนี้ เด็กๆลองทายดูสิคะ ว้าว สีแดงน่ารับประทานมากเลย นั่นก็คือเชอร์รี่นั่นเองนะคะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะ วันนี้เกมของเราก็จบลงแค่นี้ค่ะเด็กๆ
เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ทายถูกกันไหมคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก่อนไปนะคะ วันนี้ครูแนนมีใบงานใบนี้ให้เด็กๆทำค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพอาหารดีมีประโยชน์ที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูแนนและเพื่อนๆได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ